เดี๋ยวนะใช้ปุ่ม อาร์ บี ในการนี่ใช่ไหม skill โอเคสวยงามครับผมตอนนี้เรากำลังกำลังมาดีไหมเข้าเลยโอเคได้ไป อุ๊ยอื้อหืออื้อหือกูโอ้โหมึงบ้าไปแล้วหรือเปล่าคุณนะเอาละนะละในรอบที่แล้วเราก็ได้เล่นรีวิวตัวละครน้องๆไปสามตัวก็คือมีน้องดาโอแล้วก็มีน้องคริสแล้วก็นีโอไปใช่ไหมว่าวันนี้เราก็จะมาเล่นอีกสามตัวกันนะมาดูกันว่าวันนี้จะเล่นอะไรกันบ้างนะก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาลองเล่นน้องโทบิกันบ้างดีกว่านะน้องตัวเล็กตัวน้อยตัวนี้นะ เฮ้ยน้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยดูซิว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะน้องสามารถที่จะเฮ้ยเราอยู่ในขั้นสูงว่ะปรากฏตัวหน้านักแข่งเพื่อขัดขวางการขับขี่น่าสนใจเดียวตัวน้องตัวนี้ดีกว่านะมามากับน้องโทบินะพร้อมหรือยังกันทุกคน let's go หมด item มีใครคุยกับเราไหมนะวันนี้ชนะแย้วปิ้วปิ้ว ไม่มีใครคุยเลยเหรอมาโทบิ let's go เดี๋ยวนะใช้ปุ่ม อาร์ บี ในการนี่ใช่ไหม skill โอเคสวยงามครับผมตอนนี้เรากำลังกำลังมาดีไหมเลี้ยวเลยกูเลี้ยวยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับไว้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 ไม่ what โอเคได้อยู่สิบวิสิบวิสิบวิอ๋อมันคือแบบว่ามันต้องเลือกนักแข่งเว้ยทุกคนมันมันมันแบบมันไม่ได้นี่นะมันต้องเลือกนักแข่งเอาอะโอเคได้เลยเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชมไม่เป็นไรเป็นตาแรกเป็นการ warm up นะก็เป็นการ warm up ใช่ warm up นะ <laughs> เราได้แต่ในโตอะเพราะเราลังท้ายเลยนี่หว่าทำไมรอบนี้มีแต่คนเก่งๆวะหรือว่าเรากาก มาได้อยู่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 เริ่มเริ่มเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาโอ้โหคุณพี่แอแอไม่แอแอหลบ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 ยานอวกาศยานอวกาศโอเคยานอวกาศเออสวยสวยเลยแล้วมันให้กูที่แปดอีกรอบมาเนี่ยเร็วๆหน่อยในโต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 ที่หกก็ไม่แย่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 โอ้ my god ไม่เป็นไรมันเป็นตา warm ตาแรกนะทำไมไม่เป็นเราวะจริงๆเกมนี้นี่คือหน้าแบบว่าเรารอบหน้าเดี๋ยวเราพาพี่ๆ nexon มาเล่นด้วยดีกว่านะน่าจะมันน่าดูนะเมื่อกี้เราเล่นน้องโทบิไปแล้วนะวันนี้เราจะมาเล่นไหนดูซิว่าบาซี่ทำอะไรได้บาซี่เรานะกลิ้งลูกโป่งระเบิดน้ำที่ออกมานี่ก็ดีนะแบบทีมบ้างดีกว่ามามามาเป็นทีมเป็นทีมมาเป็นทีมบ้างดีกว่าล้อเลยขอถอดเสื้อก่อนนะ ระหว่างนี้นะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้มาถึงตอนนี้แล้วนะและอยากเล่นกับเราสามารถที่จะทิ้งชื่อในเกมหรือชื่อ ไอ ดี นะไว้ในใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวเราไว้เราจะ add ไปแล้วไว้ไว้เรามาเล่นด้วยกันได้นะครับเนี่ยเราอยู่ทีมสีฟ้าว่ะสีที่ดีสีชอบจริงๆเลยชอบเราชอบสีฟ้ามากเลยนะทุกคนสีที่ดีจริงๆยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวามาครับหนึ่ง อืมไปแล้วทีมสีฟ้าตอนนี้จังหวะนี้ทีมสีฟ้ากำลังอันดับเป็นอันดับหนึ่งหนึ่งเลยนะครับหลบได้หลบได้สบายมากอย่านะครับตอนนี้ผมที่สองอยู่อันนี้ผมที่สองอยู่เอาไปเลยลูกโป่งนี้ กูปาให้ไข่ เฮ้ยอย่า โอ้โห เอ้ยอย่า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 ได้อยู่ได้อยู่สวยครับสวยครับตอนนี้เราอันดับสามอยู่เรายังเรายังเรายังมีโอกาสเรายังมีโอกาสช่วงชิงอันดับ อุ้ยทำไมกดผิดวุ้นอันดับแปดเลยเหรอโอ้โหกูทำตั้งนานอันดับแปดเลยไปครับไปครับไปครับโอเคสวยนี่แหละนี่แหละอันดับห้าก็ดีมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วครับตำรวจมาหลบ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 เลยมึงหลบให้หมดหลบให้หมดหลบหลบมามามา ตุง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 นี่เป็นไง แพ้ไปตัวเองโอเคเฮ้ยทีเรามาดีอยู่ทีเรามาดีอยู่ทีเรามาดีอยู่เข้าเลยโอเคได้ไป อุ๊ย กูโอ้โหมึงบ้าไปแล้วหรือเปล่าคุณนา skill สุดท้ายไปปล่อย สวย ว้าวไม่ทันไม่เป็นไรทีมเราอันดับหนึ่งนะทุกคนตอนนี้นะเย้ มันก็แน่อยู่แล้วหรือเปล่า easy ว่ะเฮ้ยตอนนี้ดีอันน้องอันนี้ใช้ได้นะมาต่อไปอีกสักตัวอีกสักตัวดีกว่าสักตัวเอาอะไรดีน้องเดี๋ยวซิว่าน้องคนนี้ทำอะไรได้นะเมื่อถูกโจมตีจะได้รับ booster ว่ะแล้วน้องอันนี้ล่ะติดตั้ง booster ทางที่ตัวเองมองไปแล้วอันนี้คือจะได้รับ item นั้นห้าอันยิ่งมากยิ่งดีอันนี้คือยิ่งเก็บยิ่งดีอ่ะมายิ่งมากยิ่งดีไม่รู้คืออะไรแต่ยิ่งมากยิ่งดีแล้วอยู่ทีมสีแดงเฮ้ยพี่เขามีการทักทายด้วยว่ะเฮ้ยอยากคุยด้วยอยากคุยด้วยขอคุยด้วย คุยไม่ทันเฮ้ยมีคนหลุดฝั่งใครอ่ะฝั่งใครหลุดอ่ะไม่ใช่ฝั่งเราใช่ไหมไม่ใช่ฝั่งเราอ่ะตัดกำลังไปได้อีกหนึ่งตัดกำลังไปได้อีกหนึ่ง skill เราเหมือนต้องต้องต้องรอให้เก็บก่อนนะทุกคนถึงจะได้นะ อึ๊บอึ๊บโอเค นี่มึงชนไปสิมึงชนไปอีกมึงชนไปอีกเอายังอีกอ๋อเหรอสีแดงคือเรานี่หว่าไอ้คุณไม่ เราไม่ช่วยมันจะมาขวางเพื่อนฝ่ายเออสวยงามครับผมเฮ้ยผมว่าตัวนี้ดีทุกคนผมว่าตัวนี้ดีตัวนี้แบบว่าของเบิ้ลๆอันนี้เราอันดับสามอยู่นะมามีมีแววว่าทีมเราน่าจะมาดีอันนี้ กูว่าไม่ดีละ <laughs> อันนี้โอเคยานอวกาศ วู้ฮู้ไปแมลงวันไหนอีกสักหนึ่ง อีกสักหนึ่งไปเออชนไปดิชนไปอีกไปอีกหนึ่งก้อนสวยงามครับผมตอนนี้ทีมเราอันดับหนึ่งอยู่นะทีมเราอันดับหนึ่งอยู่นะครับทุกคนตอนนี้ได้อยู่ได้อยู่เราเชื่อมั่นมั่นใจไปในพลังของทีมเราไป อุ้ยน้ำแข็ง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 ขอขอของโอเค ตำรวจมาแล้วครับตำรวจมาแล้วครับ ว้าวเย้ ว้าว ได้หนึ่งอีกแล้วมันง่ายจริงๆครับทุนผู้ชมนี่เป็นยังไงล่ะชนะสองตาติดนะและสำหรับใครที่อยากให้เรานะเล่นน้องตัวไหนอีกก็สามารถจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยหรือว่าอยากถ้าอยากอยากมาเล่นกับเราก็คอมเมนต์ชื่อหรือ ไอ ดี ทิ้งไว้ได้เลยนะคะเวลาเราจะ add ไปแล้วก็ไว้เล่นกันมาได้นะครับหรือว่า add เรามาก็ได้นะคะนี่นะปันปันนะ add มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมไปละเจอกันครับผมบ๊ายบาย